อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อากาศครึ้มครับผม โอ้ ออกมาดูผึ้งกันครับผม อยู่ว่างๆมากับเจ้าตัวเล็กครับผม นี่ครับ
สวัสดีครับ
เลยขี่รถมาเจอ มิ้มครับผม จะมีน้ำเปล่ายังไม่รู้เลยครับ รังใหญ่อยู่ครับผม <laughs> เขตผมไม่รู้เป็นไงน้ำยังไม่มีครับผมตกบ่อยครับผม นู่นครับมิ้ม อยู่ต่ำๆครับผม อ่านี่ครับผม กลางหน้าจอครับผม หัวน้ำใหญ่ครับผม แต่จะฝ่อหรือ ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาควันลนดูแป๊บครับ ไปครับผมลุ้นกัน จะเจอผึ้งเปล่ายังไม่รู้เลยครับผม เมื่อวานโดนเยอะด้วย ไปครับ ขอดูแป๊บครับผม
เออพ่อตัวกินเต็มเลย
ตัวมิมไง
เออ
ไอตัวเล็กบอกตัวมิมกินดอกไม้เต็มเลย
มาดูดิ
ไปเดี๋ยวผมขอลนดูรังนี้ก่อน
เร็วๆมาถ่ายตอนกินเร็ว
อันเนี้ยครับผม ที่บอกไม่มีน้ำเลยนะครับ บ้านผมจะเป็นอย่างเงี้ย แถมแก่ด้วยครับผม เอ้ย ไม่ยอมมีน้ำฝนมันลงบ่อยครับผม ไปครับผม ไปดูผึ้งต่อ นะครับ ไปครับ อ่ะไม่เจอผึ้งก็เจอผักบุ้งนี่แหละครับ เอาผักบุ้งไปกิน <laughs> งามดีครับผม นี่ครับผม เก็บได้หนึ่งกรัมนะครับ เยอะเลยครับผม คลอง ส่งน้ำครับผม น้ำยังไม่เข้าครับ เพียบนะครับ เป็นผักบุ้งยอดแดง นะครับผม เยอะอยู่ครับผม นี่ มาแบบไม่ต้องเสียเที่ยวครับผม เอาผักไปกินกัน นะครับ ก็ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับผม และที่คอมเมนต์ครับผม ขอบคุณ มากครับผม ดีใจครับผม ที่เห็นคอมเมนต์มากันเยอะนะครับ นานทีจะได้ทำคลิปครับผม เพราะช่วงนี้ มิ้มผึ้งไม่ค่อยได้ออกหาครับ นอกจาก ฟุกจริงๆครับ ไปเจออย่างเงี้ยครับผม ถึงจะได้เห็นคลิปครับผม มิ้มก็ยังไม่มีน้ำครับผม อดใจรอก่อนครับผม เดี๋ยว เดือนตุลาผมก็ออกหาครับผมถ้าเดือนตุลาที่นี่จะมีน้ำครับ เคยหาทุกปีครับ ไปถึงเดือน ห้านู่นเลยครับผม จะหายาวไปเลย จะไป ด้านอีกทีตอนที่ไม่มีน้ำคือหนาวจัด นั่นผมก็จะหยุดอีกสักพักครับผม ประมาณครึ่งเดือนครับ แล้วก็กลับมามีน้ำเหมือนเดิม นะครับ มันเคยเป็นอย่างนั้นนะครับผม มิ้มที่บ้าน นะครับ ทั้งมิ้มทั้งผึ้งจะลงเยอะครับผม ไปครับผม ขอเก็บผักบุ้ง ไปผัดกินก่อนครับ หลังจากที่เจอมิ้มหนึ่งลังนะครับแล้วก็เก็บดอกผักบุ้ง มิ้มไม่มีน้ำนะครับ
พี่กับ พี่กับ พี่กับ
ก็รุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง อีกวัน หนึ่งนะครับก็ พี่สาวให้มา ขุดหน่อกล้วยครับผมนู่นเจ้าตัวเล็กถอดเสื้อ มากับแฟนครับผมเดี๋ยวไปให้ดู หน่อกล้วยครับผมอันนี้ เขาให้มะนาวไปกินด้วยครับผมดูมะนาวครับ ลูกเบลเลอร์ครับผม <laughs> ก็สองลูก
ของฟรีมีใช่
นะครับ อยู่ป่ากล้วยครับผม ครับ หากินกันไปครับผมเขาจ้างกันมาพี่สาวจ้างครับผม ข้างแฟน นะครับนี่ครับผม กล้วย จะเอาสองร้อยหน่อครับผม ขุดได้ ห้าสิบ กว่าแล้วครับผมนู่นครับยาวไปนู่น
ร้อน
เนี่ยครับป่ากล้วยทั้งนั้นเลยครับผม
เหนื่อย
โห หัวปีหัวนี้ใหญ่ครับผม แม่หน้าเอาไปแกงครับผมเนี่ย ต้มไก่กะทิเนาะ
หัวปี
<laughs> อ่ะไปครับผม ขอขุดหน่อกล้วยก่อนครับเดี๋ยวไม่ได้ถึงสองร้อย <laughs> ไปครับ
ร้อยไม่ใช่สองร้อย
อ่ะสวัสดีอีก หนึ่งวันครับผม มาขุดกล้วยอีกแล้ว นะครับ เหลืออีกยี่สิบต้นพอร้อยนะครับเอาแค่วันละร้อยต้นครับผม พอดีเจอมิมครับผมอยู่คอกล้วยเกือบโดนต่อยซะแล้ว จะไปขุดหน่อกล้วยตรงนั้น ไปเห็นพอดีครับผม นู่นครับผมอยู่กับต้นกล้วยครับผม อยู่กับก้านใบตองครับผม โอ้โหมือสั่นครับผม กินกาแฟเยอะ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผม จะมีน้ำเปล่าไม่รู้ครับผมฝนตกทุกวันนะครับเนี่ยน้ำฝนทั้งนั้นเลยครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิปครับนานแล้ว เข้าเวรด้วยแล้วฝนตกทุกวันไม่รู้จะไปทำคลิปอะไร มีพึ่งก็หายากครับผม อ่านี่ครับผม มิ้มครับผม อยู่ก็กล้วยครับผม นี่ครับ อ่านี่ครับผม แจ่ม นะครับเดี๋ยวขอดูน้ำก่อนครับผมถ้ามีน้ำก็จะเอานะครับ ถ้าไม่มีก็ปล่อยไว้นะครับผม นะครับ ขอ ลนดูก่อนครับ อ่ะไปครับผม ขอดูก่อนครับ เออแม่จะเตะกล้องเลย เจ้าตัวเล็กก็มาแต่ไปติดสามล้อเขาซะแล้วขนต้นกล้วยไปปลูก ใช้ใบตองน้ำครบ ง่ายๆ โอ้ย มีดหล่น ใช้มีดปาด อยู่ก็ อะไรอะกาบกล้วย แม่เกสรติดขาเหลืองต้อยเลย น้ำมีครับผม เอา น้ำพอได้กินครับ โห นานออกคลิป ตัวอ่อนสวย ใช้มีดครับ สวยครับผม หัวน้ำได้เลยครับผม แต่มีแถบเดียว อีกแถบไม่รู้มันหายไปไหน มีแถบนี้แถบเดียว เนี่ยครับ อีแถบนี้หาย แปลก อ่ะ ไปครับ แถบนี้ไม่มีครับผม <laughs> ไม่รู้หายไปไง แต่อีนี้มีครับผม หัวน้ำสุดยอดครับผม ตัวอ่อนเต็ม ไปครับผม นานจะออกคลิปครับ อย่าลืมกันนะครับผม เอาแม่มึงเอาป่ะ น้ำมีเยอะเลย เอาสิ เอาใบตองมาใส่ เดี๋ยวเขาจะเก็บกล้องก่อน เอ้ยเดี๋ยวก็จะได้หาแล้วครับมีรอฝนนี่ ทิ้งช่วงก็หาได้แล้วครับผม ไปครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้เลยครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ